สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนะกะจะมาอีก ยี่สิบ รายการไม่ได้ครับ สรุปได้แค่ สิบแปด รายการนะครับนะก็วันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดลุยกันต่อพี่กับหนุมานโชคนะครับเหนือเมฆครับนะวันนี้ครับมารับชมไปพร้อมกันพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับยาโมริลอยยาโมราชานี่ครับราคาเดิมพี่ชายเปิดแบ่งปันให้พี่ราคาเดิมฮะนี่ฮะน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วนะน่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วพี่นะนะครับนะก็ตอนนี้ก็ราคาก็ขยับนะฮะ นะฮะหาเจ้าที่จะพอแบ่งให้ยากหน่อยตอนนี้นะครับรายการแรกเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้ฮะเลขคุณเบอร์นะครับหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดครับรายการนี้ครับเหมือนเดิมครับพี่ชายสามร้อยห้าสิบบาทรายการเซอร์ไพรส์หน้ากากครับ หนุมานสวยๆพี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่หนึ่งฮะ ต่อมาครับรายการที่สองครับ รายการที่สองครับ เปิดขึ้นมา รายการที่สองครับเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้ครับโอ้โห รายการนี้เลขค้นเบอร์นะครับสามเก้าเจ็ดครับ สามเก้าเจ็ดครับรายการนี้ลงยาขาวสวยๆครับพี่ชายนะ รายการนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับลงยาขาวคลาสสิกมากพี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่ชายนะครับรายการที่สองฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สามฮะ รายการที่สามครับเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งครับเลข code number สองศูนย์แปดหกฮะสองศูนย์แปดหกครับผิวลุ้งๆเลยนะครับรายการที่สามนะครับผิวลุ้งๆเลยนะครับนี่ รายการนี้เอาไปครับพี่ชายแบ่งปันให้สองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สามฮะ ต่อมาครับรายการที่สี่ครับมาลุยกันต่อฮะรายการที่สี่มาลุยกันต่อครับ รายการที่สี่ครับเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้รายการที่สี่เปิดขึ้นมาครับเลขค้นเบอร์สองสามสามหนึ่งฮะสองสามสามหนึ่งฮะรายการนี้นะ เนี่ยเนื้อทองแดงโบราณนะครับนะสองสามสามหนึ่งนะครับรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทจับคู่ห้าร้อยนะครับองค์ไหนสองร้อยแปดสิบบาทจับคู่ห้าร้อยได้เลยนะพี่นะรายการนี้ฮะรายการที่สี่ฮะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่ห้ารายการถัดไปเป็นรายการที่ห้านะขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ รายการที่ห้าขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้ฮะโอ้โหเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งเลขคุณเบอร์หนึ่งสามห้าแปดนะหนึ่งสามห้าแปดฝังพลอยด้วยนะครับฝังพลอยด้วยนะรายการนี้ขอสามร้อยนะพี่นะรายการนี้ขอสามร้อยนะพี่นะรายการที่ห้าครับนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่หกครับ รายการที่หกขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้โอ้โหรายการนี้เนื้อทองแดงเพียวฝังเพชรนะฮะเลขคนเบอร์หนึ่งสามหกแปดฮะ หนึ่งสามหกแปดพี่ฝังเพชรตรงนี้นะหน้าอกนะสวยมากถ้างานเพียวๆอย่างนี้ฝังเพชรนะผมว่าดูคลาสสิกมากนะรายการนี้สามร้อยบาทพี่ชายนะครับรายการที่หกฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่เจ็ดนะ รายการถัดไปเป็นรายการที่เจ็ดนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการที่ผิวลุ้งลงยาส้มเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์สองสองฮะหนึ่งศูนย์สองสองครับพี่ชายรายการที่เจ็ดนะ สวยงามพี่รายการนี้เอาไปพี่ชายสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมฮะหนึ่งศูนย์สองสองครับรายการที่เจ็ดครับ รายการต่อไปนะครับพี่ชายนะฮะรายการต่อไปเป็นรายการที่แปดฮะ รายการที่แปดนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ นี่ฮะรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดเปิดขึ้นมาครับโอ้โห รายการนี้ฮะ ฝังพลอยพี่เพียวเพียวนะครับฝังพลอยแดงนะครับเลขคนเบอร์หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดครับรายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทนะครับนะรายการนี้เซอร์ไพรส์ฝังพลอยนะพี่ชายรายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่เก้าครับรายการที่เก้าเปิดออกมาเป็นทองแดงผิวลุ้งครับ เลขคนเบอร์สองหนึ่งหกสามนะครับสองหนึ่งหกสามนะครับรายการที่เก้านะผิวที่สวยเลยพี่นะนี่ฮะ เอาไปพี่ชายองค์นี้นะครับสองร้อยแปดสิบบาทนะครับจับคู่ห้าร้อยนะครับองค์ไหนสองร้อยแปดสิบบาทจับคู่ห้าร้อยได้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบฮะโอ้โห รายการที่สิบเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงโบราณเลขคนเบอร์สองศูนย์แปดเจ็ดฮะ สองศูนย์แปดเจ็ดครับรายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้สองร้อยแปดสิบบาทนะครับนี่ฮะเนื้อทองแดงโบราณนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดฮะ อื้อหือ รายการที่สิบเอ็ดเปิดออกมาเลขโค้ดเบอร์ห้าเก้าหก มาลุ้นกันพี่ โอ้โหหน้ากากเงินมาอีกองค์เลยครับรายการนี้หน้ากากเงินมาอีกหนึ่งองค์ครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่ชายนะครับสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ฮะ โอ้โหสวยจัดนะครับรายการนี้สวยจัดหน้ากากเงินนะครับออกนะฮะ อีกหนึ่งองค์นะครับใน อี พี นี้นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสองอ่ะโอ้โห สิบสองลายพรางครับพี่นะครับ สิบสองลายพรางพี่เลขคนเบอร์หนึ่งสองเจ็ดนะฮะ เลขคนเบอร์หนึ่งสองเจ็ดครับลายพรางครับพี่นี่ฮะเอาไปพี่ชายนี่ครับลายพรางรายการที่เนี่ย นี่ฮะ ลายพรางรายการที่สิบสองนี่ครับ นี่ฮะ โอ้โหสวยงามครับนะ ต่อมาครับลายพรางนี้ครับเปิดเหมือนเดิมพี่ชายนะสี่ร้อยบาทนะครับ ลายพรางองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ สิบสามฮะ รายการที่สิบสามเปิดขึ้นมาพี่ โอ้โห รายการนี้รมดำนะครับเลขคุณเบอร์หกเก้าเจ็ดนะครับนี่หนุมานสวยมาก รายการนี้เหมือนเดิมครับพี่ชายสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะลงยาฮะ สวยๆเลยพี่ชายนะครับสำหรับรายการนี้นะฮะรายการที่ สิบสามฮะโอ้โหงามๆฮะ รายการที่สิบสี่เปิดขึ้นมาครับโอ้โห หน้าทองฮะ รายการนี้เลขคุณเบอร์หนึ่งหกห้าหกนะครับรายการนี้หน้ากากชุดทองครับนี่ นะครับสวยๆเลยนะครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิมครับพี่รายการเซอร์ไพรส์นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมที่รายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการถัดไปที่รายการที่สิบห้าครับ รายการที่ห้าเปิดขึ้นมาครับโอ้โห มากันต่อเนื่องฮะรายการที่สิบห้าเลขคุณเบอร์หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ฮะหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับพี่ชายรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมฮะสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้านะครับ ต่อมารายการที่สิบหกนะครับสามองค์สุดท้ายพี่รายการที่สิบหกสามองค์สุดท้ายฮะ รายการที่สิบหกเปิดขึ้นมาพี่เป็นเนื้อทองแดงผีไฟพี่เลขคนเบอร์สองหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดฮะโอ้โห รายการนี้เอาไปครับพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่ สิบหกฮะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหเป็นลงยาม่วงครับรายการที่สิบเจ็ดลงยาม่วงเลขคุณเบอร์นะฮะสี่หกแปดนะครับสี่หกแปดครับลงยาม่วงพี่นะครับสวยๆเลยรายการนี้นะฮะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะฮะนี่ฮะเอาไปครับพี่ชายสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบแปดรายการสุดท้ายครับรายการที่สิบแปดรายการสุดท้ายครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นลมดำฮะรายการนี้เป็นลมดำพี่เลขคนเบอร์สองสองเก้าสองฮะรายการนี้เอาไปพี่ผมแบ่งปันให้นะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่องค์สุดท้ายครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ใหญ่นะครับนะฮะสำหรับนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับสิบแปดรายการนะครับนะลองเลือกดูนะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณที่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ